สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
วันนี้กินข้าวเย็นต้มไก่
ต้มไก่ข้าวเย็นเย็นมากไหม
<laughs>
แซ่บ
อยากจะกินเนื้อก่อนเพราะมันอร่อย
โอเค อร่อย
tomato
จริงเหรอ
ครับ
อ่ะทำไมไม่
อืมอร่อย
อืมแซ่บบอแซ่บหลายๆคักคัก
อืม
แซ่บหลายเด้อ
อืม flavor ของ tomato ตลก
รสของมะเขือ รสชาติของมะเขือเป็นยังไง
อืม
มาม่าไปตัก
อร่อยมากเลยต้องชิมวันหนึ่งนะ
โอเค ต้องชิมหลาย ๆ วันก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมาไปตักข้าวมาให้ตัวเองก่อนนะ มองนั่งลูกนั่งมองลูกกินแล้วท้องร้อง ร้องจอกๆเลย
อืม มันไม่มีข้าวอยู่นะอ๋อ
ไม่มีเห็นไหม
อ่าแม่กินอันนั้นก็ได้อร่อยครับ อืม อร่อย
แซ่บหลายเด้ออืม อืม
อืม โอเคนะอร่อย I mean
จมูกอื้อ
ใช้จาน
กินเกลี้ยงเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
วันนี้ตอนเย็นจะกินต้มยำกุ้ง
โอเคครับ ลุย
อืม
<laughs> อืม
Now what should I eat first? Okay, I'll eat the meat because I like meat.
ภาษาไทยด้วยคุณลูก อย่าลืมภาษาไทย
Okay. Mm.
แซ่บบ่หำแซ่บบ่หำ
Kill you.
เคี้ยวอยู่ เคี้ยวอยู่ครับผม
แซ่บหลายเด้อ
อืมแซ่บหลายเด้อกินจุ้งสิจุ้ง
Okay.
ชอบ มักบ่
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ
มันมันผิดข้างครับ
ครับ
อืม